มาดูแม่ใบเตยของเรานะคะ เนาะเขาคงคันมากเขาถูค่ะ ไม่รู้เนี่ยพี่ควานพวกเราก็ไม่รู้จะแก้ไขปัญหายังไง ได้แต่ มองดู รอแต่ผู้ใจบุญสุนทานมาช่วยเหลือน้อง ในการทำที่พักพิงของน้องเขานะคะ น้องใบบัวยังรอรับบริจาคยังรอผู้ใหญ่ใจดีนะคะทำที่ร่มพักให้หนูหน่อยหนูหนาวค่ะ ไม่มีที่จะอยู่เลยแม่กับลูก แม่ใบเตยกับน้องใบบัว ไม่มีที่จะพักเลยจ้า ฝนก็มาตกแบบนี้นะคะ ฝากเป็นสะพานบุญบอกกล่าวต่อๆไปหน่อยนะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หนูน้องใบบัวกับแม่ใบเตยด้วยนะจ้า เด็กน้อยอายุแค่3 วันก็มาเจอแต่พายุฝนกระหน่ำแบบนี้ ที่อยู่ก็ไม่มีค่ะได้แต่สแลมบางๆ คลุมไว้ให้มันก็ไม่อยู่ฝนหรอกค่ะ พายุฝนมันเข้ามาไม่รู้กี่วันมันถึงจะหายไป พายุมันเข้าอะค่ะ ที่พัทยา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องๆและพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านค่ะ